ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระทศมินทร์ปิ่นสยาม ปรเมนมหาวชิราลงกรณ์ก้องพระนาม ถิ่นไทยงามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทรงสืบราชสันตติวงศ์มงคลสวัสดิ์ เรืองจรัสจักรีวงศ์ดำรงศรี สืบสานรักษาต่อยอดงานชนกภูมิ เพื่อธานีและลูกไทยให้ไพบูลย์ จิตอาสาเป็นอีกหนึ่งที่ทรงเริ่ม สำหรับเติมน้ำใจไทยมิให้สูญ ช่วยสาธารณะช่วยสังคมช่วยเกื้อกูล ราชเพิ่มพูนรัฐมั่นคงทรงอาทร 28 กรกฎามาบรรจบ ก้มกราบนบองค์นฤบดินทร์ปิ่นอดิศร เชิญไตรรัตน์สยามเทวาถวายพระพร พระมหาวชิราลงกรณ์ของเหล่าไทย ให้สิ่งร้ายจงสูญหายมลายสิ้น องค์ภูมินทร์ทรงเกษมสุขนิรัติใส เจริญพระชนคงมั่นเป็นหลักชัย พระวชิรเกล้าของผองไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเทิดศักดิ์รันจวน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส